ทุกคนวันนี้เรามีปัญหาครับ เปิดรถไม่ได้ ครับ ไม่มีสัญญาณอะไรเลย แบบแรกอาทิตย์ก่อนมันฟ้องแล้วนะครับ หน้าจอว่า ต้องการลูกกุญแจ มีรูปลูกกุญแจโชว์ตรงหน้าปัดหน้าคอนโซล แต่เรายังไม่ไปเปลี่ยนคิดว่ามันยังมีแบตใช้อยู่ รถจอดไว้ไม่ค่อยได้ใช้ครับ มาสตาร์ทอาทิตย์ละครั้ง ปัญหาคือณตอนนี้คือ กุญแจแบตเตอรี่หมด เรา มันอาการเหมือนแบตเตอรี่หมดอะครับ ก็คือไม่มีสัญญาณอะไรเลย กดเปิด ปิดไม่ได้ กดเปิดไม่ได้ ปลดล็อกไม่ได้ เปิดรถไม่ได้ ครับ เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะครับ ไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ กดปุ่ม ปกติกดปุ่มแค่นี้ถ้ามีแบตนะครับ รถมันจะปลดล็อกอัตโนมัติ นี่เปิดไม่ได้เลย เราต้องไปทำการแกะดูด้านในว่าถ่านหรือ แบตถ่านนะคะถ่านแบตเตอรี่นะคะ ข้างในอะค่ะ เป็นรุ่นไหน แล้วเราก็ไปซื้อมาเปลี่ยน ถ้า คนไหนกลัว มันพังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าศูนย์ก็ได้ประมาณ 300-400 มั้ง ประมาณนั้น แต่นี่คือเราถามพี่เข้ามาแล้วพี่เขาบอกว่าไปซื้อมาเปลี่ยนได้ เราแกะเข้าดูข้างในว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง แล้วเราไปซื้อมาเปลี่ยน อันนี้เป็น Toyota Yaris นะครับ รุ่น G เป็นระบบที่กุญแจที่ไม่มีตัวไข ตัวไขก็จะมีอยู่ตรงนี้ แต่เราก็สามารถแกะเปิดตรงนี้ได้ แต่มันจะมีเสียงแต่ดังเหมือนเรา รถโจรกรรม เราไปเปลี่ยนแบตกันดีกว่าครับ ไปแกะกันที่ห้องนะครับ มาครับ มาถึงห้องกันแล้ว เรามาแกะกันเลยว่าข้างในเป็นถ่าน ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร ไปดูกันแกะกันครับ ครับ เรามารีวิวกันแกะนะครับ รุ่นนี้มันจะมีสลักตรงนี้นะครับ ถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ แงะ บิดนี้นะครับ แล้วมันก็จะอ้า แล้วก็แงะ เลาะ เลาะนะครับ เลาะ ฝืดหน่อยนะครับ อันนี้ออกแล้ว นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ เราก็ดึงตัวนี้ออก ปุ๊บ เราก็จะเห็นฐานด้านในนะครับ เป็นแบบไหน รุ่นอะไร รหัสอะไร แล้วเราก็เอาฐานตัวนี้ครับ ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น หรือห้างใหญ่ๆก็ได้ครับ ให้มันตรงกับรุ่นตรงนี้ครับ ดูรหัสตรงนี้นะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกัน แต่ผมไปซื้อมาแล้วตรงรุ่นกัน ตรงแงะปุ๊บ ครับผมไปซื้อมาแล้วนะครับผมแงะดูแล้วแล้วก็รุ่นเดียวกัน ไปหาซื้อมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนเลยไปหาซื้อมาแล้วนี่ครับ รุ่นเดียวกันรหัสเดียวกัน แล้วก็จะไปเป็นตัวอย่างรุ่นเดียวกันรหัสเดียวกันนะครับดูตัวอย่างหนังสือนี่นะครับ มันในกล้องจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็จะเป็น Panasonic CR 2032อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะใส่กันเลยนะครับ เนี่ยครับ CR 2032เหมือนกันแล้วก็ 3B ครับที่ซื้อมา แล้วก็มาใส่กันเลย ไอตัวนี้ครับมันหมดแล้ว ถ่านหมดเอาไว้ไกลๆก่อนนะครับเดี๋ยวมันสับสนกัน แกะตัวนี้ ปึ๊บแกะเลยครับ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไป แล้วเราไปเทสกันว่าจะใช้ได้ไหมที่รถ นะครับปุ่มกดว่ามันจะเปิดล็อกได้ไหมจะเข้าสตาร์ทรถได้ไหม ถ้า สตาร์ทไม่ได้หรือมีปัญหาเราก็ต้องเข้าศูนย์นะครับ แต่นี่อาการมันเหมือนแบตหมด ถ่านหมดเราสามารถเปลี่ยนเองได้ไม่ต้อง พึ่งศูนย์ มารีวิวไว้เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ปิดจุกเหมือนเดิมกดให้แน่นเอาขั้วบวกนะครับตอนที่เราออกมาขั้วบวกมันอยู่ด้านบนเราก็เอาขั้วบวกขึ้นข้างบน กดให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่ นี่กับพื้นเข้าไป กดแน่นๆอันนี้ก็ประกอบกลับเข้าไป กดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แน่นเรียบร้อยนะครับ นี่ก็สลัก ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับที่ตัวรถยนต์ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เรามาทดลองกันเราเปลี่ยนแบตมาแล้ว โอเค เรามาดูกันว่าเราจะ เปิดรถเราได้ไหมกดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มปลดล็อก ปึ๊บ แปลว่าทำงานกดล็อก โอเคเดี๋ยวเราไป รีวิวข้างๆตัวรถกันนะครับ ว่า มัน กดปุ่มตัวนี้สามารถปลดล็อกได้ไหม คุณ เกียร์อัตโนมัติปุ๊บ เรามีกุญแจตัวนี้เราเปลี่ยนแบตแล้วเราสามารถปลดล็อกรถยนต์อันนี้เป็นรถยนต์โตโยต้ายาริสมันจะมีปุ่มกดตัวนี้ เราไม่กดปุ่ม ตรงรีโมทนะครับ กดปุ่มนี้ อ่ะโอเคปลดล็อกได้ปกติ โอเค แค่นี้เราก็ไม่ต้องเสียเงินเข้าศูนย์ราคาแพงเสียตังค์แค่45 บาท นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็น ข้อมูลดีๆจาก ช่องเรา ดีครับ